ประกันฉวยโอกาสเนาะในการนับผลแอลกอฮอล์ย้อนหลัง ซึ่งการนับเนี่ยค่ะมันไม่ถูกต้อง สวัสดีค่ะ พบกับนัทอีกแล้วนะคะ กับรายการรู้ทันประกันภัยค่ะ วันนี้นัทมีเรื่องที่เกี่ยวกับลูกความที่ถูกประกันภัยเอาเปรียบเกี่ยวกับการนับผลแอลกอฮอล์ย้อนหลังสำหรับใครที่สนใจและอยากติดตามมารับชมกันได้เลยค่ะ ก็ลูกความขับรถค่ะ แล้วก็เขาก็มีการดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าดื่มในปริมาณที่ไม่ได้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดทั้งกฎหมายแล้วก็เงื่อนไขกรมธรรม์เนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดแน่นอน โดยเด็ดขาดว่าห้ามดื่มเลย ก็คือคุณจะต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์ในระดับที่ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดทีนี้ค่ะเขาดื่มจริงแหละ แต่ทีนี้ขับไปขับมาก็ไปเกิดอุบัติเหตุ แล้วประกันก็วัดแอลกอฮอล์ซึ่งในขณะที่วัดอะค่ะผลมันก็ยังไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แต่ประกันก็ใช้วิธีการนับย้อนหลังแล้วมันก็เกิน ก็คดีนี้เป็นคดีที่ประกันฉวยโอกาสในการนับผลแอลกอฮอล์ย้อนหลัง ซึ่งการนับเนี่ยค่ะมันไม่ถูกต้องตามหลักการแพทย์ แต่เขายึดมั่นในหลักการของเขา ซึ่งถ้าลูกความเนี่ยยอมเชื่อในสิ่งที่ประกันคิดในตั้งแต่แรก มันก็จะทำให้เขาถูกเอาเปรียบ ในตอนแรกเราก็มีหนังสือไปบอกประกันก่อนว่าให้เขาชดใช้ค่าสินไหมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ประกันเขาก็ยังยืนยันว่า เอ้ยเขาคำนวณแอลกอฮอล์มาแล้วนะ มันเกิน เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็เลยไปยื่นเรื่องร้องเรียนค่ะที่สำนักงานคปภ.สุดท้ายแล้วสำนักงานคปภ.ก็ไม่ได้สามารถให้ความเป็นธรรมกับลูกความได้ เขาก็ตัดจบไปว่ามันเป็นเรื่องที่เขาไม่มีอำนาจหรือไม่มีความเห็นอะไรทั้งนั้น สุดท้ายก็ต้องพึ่งศาลค่ะ เราก็เอาคดีขึ้นสู่ศาล แล้วก็มีการสืบพยานกัน ข้อเท็จจริงก็เป็นที่ยุติ ก็คือศาลก็มีคำพิพากษาแล้วทางบริษัทประกันก็มีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายตามคำพิพากษานั้น ซึ่งศาลก็บอกเลยว่าสิ่งที่เขาคำนวณมันไม่ถูกต้อง สุดท้ายแล้วลูกความไม่ได้ผิดเงื่อนไขหรือสัญญาประกันภัย ประกันยังต้องรับผิดตามกรมธรรม์อยู่ค่ะ ถ้าเป็นสำหรับคดีที่เกี่ยวกับการนับผลแอลกอฮอล์ย้อนหลังอะค่ะ โดยหลักการเขาก็จะใช้วิธีการปฏิเสธแบบนี้เหมือนกันทุกๆบริษัท แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือเขาปฏิเสธโดยที่เขาไม่ได้มีหลักการมายืนยัน ก็ประกันนะคะแทบทุกบริษัทเขาก็จะใช้วิธีการนี้แหละค่ะที่มันเหมือนกันเนาะแล้วก็เจอมาทุกบริษัทแล้วค่ะ ก็รับมือด้วยวิธีการประมาณนี้แหละค่ะ ถ้า ลูกความไม่มีทนายคิดว่า ลูกความน่าจะถูกเอาเปรียบอย่างแน่นอน เพราะว่าคดีทุกๆคดีอะค่ะที่ทำเนี่ยนอกจากลูกความเนี่ยเขาจะไปยื่นเรื่องร้องเรียนกับบริษัทประกันเองเนี่ยประกันเขาก็ยังยืนยันในหลักการที่เขาคิดแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไปที่สำนักงานคปภ.ด้วยก็ตามเนี่ยสำนักงานคปภ.
ก็ไม่สามารถให้ความเห็นหรือให้ความเป็นธรรมกับลูกความได้เท่าที่ควรเนาะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมาจ้างทนายความ ซึ่งทนายความก็ต้องไปดำเนินคดีที่ศาลเขาก็ได้รับความเป็นธรรมค่ะ ถ้าเรามีทนายก็จะมีคนที่เขามีประสบการณ์ทางด้านนี้ ก็จะรู้วิธีการว่าจริง ๆ แล้วในหลักการที่นับเนี่ยมันจะต้องนับแบบไหนแล้วจะต้องใช้ใครที่มาเป็นพยานในการยืนยันในหลักการนั้นให้มีน้ำหนัก สำหรับใครนะคะที่เคยเจอหรือกำลังเจอเหตุการณ์ลองปรึกษาทนายดูค่ะ ให้ทนายช่วยดูรูปเรื่องเนอะบางทีเนี่ยเรายังมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนอยู่ อย่าให้เราโดนเอาเปรียบด้วยคำพูดของคนอีกคนนึงอย่างเช่นบริษัทประกันเนี่ยถ้าเขาปฏิเสธมาไม่ได้หมายความว่าในสิ่งที่เขาปฏิเสธ หรือสิ่งที่เขาบอกเราอ่ะจะถูกต้องเสมอไปค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคดีเนาะที่ทางสำนักงานกฎหมายวงศกรค่ะได้ดูแลให้กับลูกความจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้รับความเป็นธรรมนะคะสำหรับใครค่ะที่ประสบพบเจอเรื่องราวคล้ายๆกันนี้นะคะแล้วอยากได้รับคำแนะนำหรือว่าปรึกษาทนายความนะคะ ก็ทางช่องทางนี้ค่ะ แล้วก็ทางทีมทนายค่ะยินดีให้คำปรึกษาเสมอค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากช่องเราค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย